สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ยุพินก็พาท่านผู้ชมมาชมแปลงถั่ว ที่ยุพินเคยถ่าย คลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมวิธีการดูแลถั่ว ตั้งแต่ปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกถั่วรวมกับแปลงตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็เริ่มงามนะคะเนี่ยค่ะ ตะไคร้สองเดือน ส่วนถั่ว อายุสองเดือนเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ปลูกมา ช่วงนี้ ปีนี้ร้อนมากค่ะท่านผู้ชม เป็นช่วงเดือนเมษาค่ะ ตอนนี้ เป็นเวลาปลายเมษา วันที่ยี่สิบห้าค่ะท่านผู้ชมที่ยุพินถ่ายคลิปเนี่ยค่ะ ดอกร่วง ยุพินเจอปัญหาดอกร่วงนะคะ เนี่ยค่ะ เจอปัญหาถั่วดอกร่วงมาก ที่ยุพินยังไม่ได้ถ่าย วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมช่วงที่ ถั่วมี ผลผลิตนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกดกมาก เนี่ย ดอกดกดกดกที่สุดเลยค่ะ แต่ ดอกร่วงแล้วก็ดอกแห้ง เจอปัญหาดอกแห้งดอกร่วงค่ะเนี่ย ดอกร่วงของถั่ว ช่วงถั่วออก ฝักใหม่ๆ ไม่ติดฝักเลยค่ะท่านผู้ชม ยุพินก็พยายามแก้ปัญหามาตลอด เพราะว่า ชาวสวนถั่ว ไม่ได้ถั่วกันเลยค่ะ ที่อำเภอหนองเสือเนี่ยค่ะ ปทุม จังหวัดปทุมธานีไม่ได้ถั่วเลย เพราะอากาศร้อนมาก ช่วงเมษาอากาศร้อน อากาศอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบสาม สี่สิบสี่องศานะคะ อากาศก็เลยร้อนมาก พืชผักที่ปลูกไว้ ก็ไม่ติดผลผลิตให้ได้เก็บอะค่ะ ยุพินก็พยายามแก้ปัญหา แก้ปัญหามาตลอด ปลูกพริกก็พริกก็ออกดอก ดอกก็ร่วง กระเจี๊ยบก็ร่วง แล้วก็ถั่วนี่ก็ เนี่ยค่ะ ถั่วก็ดอกร่วง ดอกแห้งมากค่ะท่านผู้ชม แต่วิแต่ยุพินก็พยายามจะแก้ปัญหาถั่วดอกร่วงเพราะอากาศร้อน ยุพินก็แก้ปัญหามาตลอด ลองผิดลองถูกมาตลอด เพราะปีนี้ทำปลูกถั่ว เกษตรกรนี่ปลูกพืชผักยากมากเลยค่ะ ยอมรับว่ายากจริงๆ ปลูกถั่วมาไม่เคยเจออย่างนี้ค่ะ ปลูกถั่วฝักยาวไม่เคยเจอปัญหาดอกร่วงขนาดนี้ค่ะ แล้วไม่ได้ผลผลิตไม่ติดฝัก พินก็แก้ปัญหามาเรื่อยๆ จนมาพบ การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ยุพินก็เลยจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่ายุพินแก้ปัญหาแบบไหนถึงติดฝักมาขนาดนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ราคาถั่วดีมากเลยค่ะ ราคาถั่ว ฝักยาวก็อยู่ที่ หกสิบถึงร้อยบาท หรือร้อยกว่าบาท บางคนก็ได้ร้อยสิบบาทต่อโล บางคนก็ได้ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ บาทต่อโลนะคะ แต่ยุพินก็ได้ แปดสิบ บาทต่อโลนะคะ สำหรับถั่วฝักยาวที่ยุพินเก็บตอนนี้ค่ะ แปดสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ อยู่ราคานี้ค่ะ ยุพินก็ได้ราคานี้ เอ่อ วิธีแก้ปัญหา ดอกร่วงของยุพินนะคะ แก้ปัญหาดอกถั่วฝักยาวร่วงของยุพินก็คือ ยุพินจะเปลี่ยนเวลาการรดน้ำค่ะ เปลี่ยนเวลาการรดน้ำ จากที่ยุพินจะรดเช้าเย็นเพราะอากาศร้อนนะคะ คือไม่ได้ผลค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ผลนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ยุพินมาบอกประสบการณ์เลยค่ะ มา มาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเลยค่ะ การปลูกผักหน้าร้อนเนี่ยค่ะ ก็คือยุพินจะมาลดช่วงเที่ยงเลยค่ะ ประมาณห้า ห้าโมง ห้าโมงเช้า ไปหาเที่ยงหรือเที่ยงไปหาบ่ายเนี่ยค่ะ แล้วก็ลดให้ชุ่มเลย ที่สวนยุพิน ยุพินใช้เรือรดน้ำ ยุพินก็จะใช้รดสองรอบค่ะเนี่ยค่ะ วิ่ง วิ่ง ในร่องน้ำเนี่ยค่ะ สองรอบ คือจะชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ยุพินรด ให้ลูกชายมารด น้ำตอนเที่ยง เนี่ยค่ะ ดอกร่วงมากเลยค่ะท่านผู้ชม ไม่มี ไม่มีหนอนนะคะ ไม่มีหนอน ไม่มีเพี้ย เพราะว่าการจัดการเพี้ยหนอน ครั้งแรกๆนี่ก็เอาแทบไม่อยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าหน้าร้อนเพี้ยหนอนเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชม เยอะ ยุพินก็ ใช้ ยา ซึ่งยา เอ่อ สมุนไพร ซึ่งยาสมุนไพรไม่สามารถที่จะใช้ กับเพี้ยกับหนอนได้ เพราะว่าหนอนเพี้ยแรงมากเลยค่ะ ต้องมาใช้สารเคมี สารเคมีที่ยุพินก็ใช้มาเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนตัวยามาเรื่อยๆ ยาเพี้ยยาหนอนยาไลไล ไลถั่วนะคะ ยุพินก็มา เดี๋ยวเรื่องยาเรื่องฮอร์โมนเดี๋ยวยุพินจะบอกนะคะ ว่ายุพินใช้ยาตัวไหนบ้าง แต่ยุพินจะ มาเล่า การแก้ปัญหาถั่วฝักยาวให้ฟังก่อนค่ะว่า ยุพินเปลี่ยนเวลาการรดน้ำก็คือรดน้ำช่วงห้าโมงไปหาเที่ยงหรือว่าเที่ยงไปหาบ่ายเนี่ยค่ะ รดให้ชุ่มเลย รดแค่เวลาเดียวนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าการยุพินสังเกตดูว่าถั่ว เวลาเรามามาเดินในสวนเนี่ยช่วงช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะ ร้อนระอุมากนะคะ ไม่ได้ใส่รองเท้าแล้วร้อน เราเรามาเหยียบพื้นดินเนี่ยร้อนมากเลยค่ะท่านผู้ชมร้อนแบบระอุมากความร้อนอะร้อนระอุมาก พอเราลด ลดน้ำช่วงเที่ยง ถั่วก็จะได้น้ำได้ได้ความเย็นจากน้ำเนี่ยค่ะเพราะรถเพราะยุพินรถเรือจะเป็นเขาสองสองข้างค่ะ น้ำก็จะพุ่งพุ่งขึ้นมาถึงยอดถั่วเลยค่ะเนี่ยค่ะยอดถั่วดอกถั่ว พุ่งยาวมาถึงยอดถั่ว และทำให้ดอกถั่วเราได้รับน้ำดอกถั่วก็มีความชุ่มชื้นค่ะเขาก็จะมีการติดติดฝักนะคะติดฝัก แล้วต้นถั่วส่วนส่วนพื้นดินก็ชุ่มชื้นอยู่แล้ว ต้นถั่วเขาก็ชุ่มชื้นรากถั่วเขาก็เนี่ยค่ะชุ่มชื้น ถึงถึงว่าดอกจะร่วงเนี่ยค่ะดอกจะร่วงร่วงหน้าน่าเสียดายมากเลยค่ะท่านผู้ชม ดอกจะร่วงมากแต่ก็ติดฝักเนี่ยค่ะก็ก็พอได้มากเก็บวันหนึ่งเก็บทุกวันนะคะตอนนี้ยุพินเก็บทุกวันก็ได้วันละสี่สิบห้าสิบโล โลละแปดสิบก็ก็ยังดีค่ะก็ยังพอได้ค่ากับข้าวได้ค่าซื้อยาซื้อปุ๋ยมามาต่อทุนต่อไปอะค่ะเนี่ยค่ะจากที่เอ่อยุพินเก็บวันเว้นวันเก็บได้สามโลอะค่ะท่านผู้ชมตอนนั้นน่ะตอนที่ยังไม่ทันแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยค่ะถึงอาการท้อออกอาการท้อเลยค่ะเพราะว่าทำผักมาทำถั่วมาไม่เคยเจออย่างนี้ยุพินก็พยายามแก้ปัญหาพอพอแก้ปัญหาได้ก็รีบเอามาแชร์ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะเผื่อท่านผู้ชมที่ปลูกถั่วเป็นชาวสวนด้วยกันจะนำวิธีของยุพินไปแก้ปัญหาเพราะช่วงนี้ร้อนมากร้อนแบบร้อนมากๆนะคะท่านผู้ชมก็เลยได้ได้เคล็ดลับก็เลยรีบเอามาแชร์ท่านผู้ชมได้รับชมคลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นคลิปความสำเร็จของยุพินนะคะเนี่ยค่ะยุพินดีใจก็เลยรีบเอามาแชร์ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยดอกแห้งก็มีผลกระทบนะคะผลกระทบอยู่ก็แห้งอยู่แต่เราก็ยังพอได้มั่งไม่เหมือนทีแรกที่ยุพินยังแก้ปัญหาไม่ได้ยุพินก็ท้อท้อมากเลยค่ะฉีดฮอร์โมนตัวไหนก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีทำยังไงก็ไม่ดีจนท้อราคาก็แพงราคาก็เป็นร้อยอย่างเงี้ย ทำแบบว่า ดอกก็เยอะนะคะท่านผู้ชม เรามาเห็นแล้วเราก็โอ้โหแบบ เนี่ยค่ะ อันนี้คือการแก้ปัญหานะคะ ก็คือรดน้ำ เปลี่ยนวิธีรดน้ำนะคะ ท่านผู้ชมจะได้ผลดีมาก แล้วถั่วก็ติดฝักดี เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ยุพินก็ได้มาแชร์ปัญหา แก้ปัญหาเรื่อง ถั่วดอกร่วงจะแก้ปัญหายังไงนะคะ ค่ะ แก้ปัญหาว่ายังไง ก็วิธียุพินก็บอกท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ยุพินก็ขอ แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ที่ยุพินปลูกถั่วแล้วเจอปัญหาดอกร่วง เป็นเพราะอากาศร้อนยุพินก็ได้มาแชร์ การแก้ปัญหาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ คลิปนี้ เดี๋ยว ช่วงว่ายุพินใช้ฮอร์โมนหรือยา ฆ่าแมลงตัวไหนที่ ยุพินใช้อยู่แล้วได้ผลผลิต ที่ดี ยุพินจะมาแชร์ประสบการณ์แชร์คลิปให้ท่านผู้ชม ได้รับชม อีกนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ยุพินขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่รับชม